อะแฮมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กับแมป Seaside Story วันนี้อยู่กับผม PeunFgt โอเคครับ วันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย เย่ โอ้เอาละ โอเคแหลกพอตัวเลย สวัสดีเจ้าหมาเมื่อกี้แกเห่าใช่ไหม กดทอก โอ้สวัสดีครับพี่ ไม่ใช่ละ <laughs> ผมชื่อ บันเดิล บับเบิล น่าจะชื่อบับเบิล เดอะ เมอร์คอกิ เมอร์คอกิ พันสุนัขเหรอ <laughs> ช่างเถอะ ยินดีต้อนรับสู่ Seaside Story ถ้าคุณพร้อมที่จะผจญภัยแล้ว ได้โปรด กด press start เนี่ย กด start เกมตรงนี้ Turn your volume up and hear the intro มี intro ด้วย มี intro ด้วย อ๋อลุงนี้กดไอ้นี่ก่อนดีกว่า <laughs> โหเสียง อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ คุณอาจจะได้ยินเสียงเบานะ แต่ผมได้ยินเต็มหูเลย <laughs> อุ้ย มาไหนเนี่ย เออทำไมท้องฟ้าเป็นงั้นน่ะ โอ้โห ท้องฟ้า โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย อะไรวะ โอ้แหลกชิบหายเลย สวัสดี บับเบิ้ล ในที่สุด คือ อ๋อ ในที่สุด นายก็ตื่นสักที เมื่อกี้มีพายุบ้าคลั่ง แล้วเราก็น็อกนะฮะ จากนั้นก็ตกออกจากเรือครับผม โชคดีที่เพื่อนของฉัน และฉัน อยู่ที่นี่ มาช่วยเหลือคุณ ฟอร์ดลีเดอะไลท์เฮาส์ ไลท์เฮาส์ก็ประมาณบ้านพักเหรอ Was wagon by the lightning bolt lightning bolt lightning bolt เหี้ยอะไรวะ <laughs> lightning bolt ก็คือสายฟ้า ฟ้าผ่า แล้วก็ต้องการอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ รีควิปก็ประมาณว่าซ่อมแซม ช่วยเราที่จะ ซ่อมมันกลับมาเหมือนเดิมได้ไหม To talk my friend Orville about ไปคุยกับโอวิลเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีตกปลา อะไรเนี่ย ยุย โอ้หัวหนอน <laughs> ไปจับหนอนแป๊บ จะได้มาตกปลา ไม่ใช่ว่ามันเป็นภารกิจเหรอช่างเถอะ ทำไมหนอนมันโผล่ขึ้นมาจากทรายวะเหี้ย นั่นคือโอวิลงั้นหรือ สวัสดี มา ปลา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  ปลามาขายอ๋อตัวนี้เป็นที่ขายของครับ อ๋ออันนี้เป็นที่ขายของ โอเค แล้วโอวิลคือใครและอยู่ไหนมึงไม่พากูไปหาวะเยี่ยแม่ <laughs> ให้กูเดินตามหาอีกโอ้เยี่ยมเลย นั่นไง สวัสดีครับ โยจิ ใครกันบ้างล่ะนี่ ใคร ไม่ยัง บ้านพังนะฮะบ้านพักพัง อ๋อไล่เฮาบ้านพัก เงี้ยละ แล้ว ไงต่อเหรอ
2,000 years later.
โอเคผมเริ่มลองอะไรสักอย่างละ เฮ้ยมึงขึ้นมาสิเฮ้ย What the fuck <laughs> มันดึงแล้วแม่งติดอะ ไม่เข้าใจ มันต้องรอให้ขึ้นสัญลักษณ์เกาะหนึ่งไง ถึงจะตกได้เนี่ย โอ้ yes พอตฟิต นี่คือ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว
2,000
ปลาพอดมาฮะ พอดฟิต ปลาพอด วู้ปลาตัวแรกปลาพอด ทีมออฟซีเรื่องไงวะ <laughs> นึกถึงทีมออฟซีของลุงเบส <laughs> อีนี่ดื้อ ไปตายเหี้ย puffer fish ปลา puffer fish ช่างเถอะ <laughs> ว้าวได้2ตัวปลานกฮูก <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้ ปลานกฮูก